เต็นท์โต๊ะและเก้าอี้สำหรับบริการให้เช่า ซึ่งคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านหนองอุดม หมู่ ห้า ตำบลรุง อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จัดซื้อมาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ส่วนเครื่องเสียงและตู้ลำโพงจัดซื้อมาในราคา เก้าหมื่น บาท ทั้งหมดนี้ใช้วิธีตกลงราคากับภาคเอกชน การจัดซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ถูกตั้งข้อสังเกตจากเครือข่ายปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านจังหวัดศรีสะเกษว่าเกือบทุกรายการจัดซื้อในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดพร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ
ตัวนี้มันหาแสนเต็มนะครับนี่
ประธานคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านให้ข้อมูลว่าการจัดซื้อชุดโต๊ะเก้าอี้และเต็นท์บริการ มีเอกชนเข้ามาเสนอราคา และเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด มีเพียงชุดเครื่องเสียงเท่านั้นที่คณะกรรมการเป็นผู้จัดซื้อ โดยยืนยันว่ามีการเทียบราคากับร้านค้าในพื้นที่ก่อนตัดสินใจซื้อ
ราคาเครื่องเสียงทั้งหมดเนี่ยงบทั้งหมดเก้าหมื่นบาท แต่ว่าพอดีทางร้านเขาลดลงให้เจ็ดหมื่นห้า เหลือจากที่ว่าซื้อ หมื่นห้าผมก็ไปซื้อหลอดหลอดไฟสายไฟพวกนี้มาใส่ครบก็ยังไม่ครบเลยผมต้องจกเงินตัวเองออกใส่อีกด้วยครับ
ทีมข่าวไทย พี บี เอส ได้สำรวจร้านจำหน่ายเครื่องเสียงในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษพบว่าชุดเครื่องเสียงมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท เทียบกับราคาที่บ้านหนองอุดมจัดซื้อสูงถึงชุดละ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตู้ลำโพงขนาด สิบห้าถึงสิบแปด นิ้วรวม สี่ ตู้ ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น ส่วนราคาที่บ้านหนองอุดมจัดซื้อสูงถึงราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ส่วนการจัดซื้อเก้าอี้เกรด เอ พร้อมกับสกรีนให้ฟรี ราคาตลาดอยู่ที่ตัวละ สองร้อย บาท ต่างจากราคาที่กองทุนหมู่บ้านหนองอุดมจัดซื้อสูงถึงตัวละ สามร้อยหกสิบ บาท และจากการสำรวจของทีมข่าวยังพบว่าในตำบลรุงมีโครงการจัดซื้อในลักษณะเดียวกันหลายหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกันทรรักษ์ได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงนี้นะครับก็มันมีโครงการของรัฐ เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากซึ่งมาหลายหลายทางนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นทางคณะกรรมการหมู่บ้านเงิน สองแสน สองแสนห้า และเงินของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละ ห้าแสนนะครับซึ่งรู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นหลายหลายหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าช่วงคราวที่แล้วก็มีข่าวให้เราตรวจสอบในเรื่องของปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับและตัวนี้เราเพิ่งได้รับเรื่อง อาจากราษฎรนะครับว่าในการดำเนินการเกี่ยวกับ ระบบน้ำนะครับระบบน้ำดื่ม ก็เริ่มมีปัญหาเนื่องจากการซื้อวัสดุแพงเกินกว่าเหตุนะครับ
บ้านนี้โครงการนี้มันกับบ้านผมเดินมันบ้านมันบ่เดินหนานะครับโครงการมันสิ
โครงการประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านหนองอุดมหมู่ห้า ตำบลรุง
บ้านผมก็เลยจำเป็น
ขณะนี้อำเภอกันทรรักษ์อยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเบื้องต้น หากผลสอบมีมูลก็จะรายงานไปยังคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระดับจังหวัด เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้ง
ธรรมดาได้ราคากลางหมื่นกว่า